วันนี้ผม Winner ch จะกลับมาเล่น Super Sus ครับ เอาล่ะครับทุกคน บทบาทผมได้เป็นนักวางเพลิงนะ เนียนเนียนเนียนเข้าห้องพยาบาลก่อน เข้าห้องพยาบาล อึ๊บจบไปหนึ่งคน เป็นไงบ้าง ผมขอเดินอยู่กับเพื่อนหน่อย ดูเพื่อนดูเพื่อน โอเค ผมว่านะผมแบบ ทาน้ำมันได้โคตรเนียนอะเนียนกริบ เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนครับโหวตสีเขียวไปเดี๋ยวนี้เลยครับ ต่อหน้าต่อตาเลยครับ ทุกคนโหวตสีเขียว มัน ปาด ต่อ หน้า เลย มันปาดต่อหน้าเลย นี่ไง มันปาดต่อหน้าเลยอะทุกคนโหวตสีเขียวครับ สีแดง เอาสีส้มน่าสงสัย โอเคลั่นเนาะพี่ พี่โคตรน่าเลยอะ นี่คือสุเกทับครับ คนโหวตเขียว เขียว โอ้โหข้าม แล้วเขียวโหวตผม ผมโหวตเขียว ไม่เป็นไรให้เขียวก็นั่นเดี๋ยว ตาหน้าก็น่าจะออกแล้วครับ ทุกคนโหวตเขียว ผมจะหาที่เดินตามที่ชั่วร้ายนะครับ เฮ้ย ที่ชั่วร้าย เว้ย คดีนี้ห้องปิดตาย ผมจะไม่อยู่ ผมจะไม่อยู่ อ้าว เฮ้ย นี่ผมเชื่อว่าสีขาวเป็นคนดี เฮ้ย เขียว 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 อย่ามา อย่ามาจับหนูนะ อย่ามาจับหนู สีเขียว โอ้ my god วิ่งหนี ผมจะวิ่งหนี ค่ะแป๊บนึงนะไปขอวินถ่ายคลิปอยู่ ทุกคนผมต้องกด emergency meeting แล้ว ไม่พบศพ กดโหวตเขียว จะ ปาด ผม จะปาดผม ผม กลัว เลยกด เอ้ยทำไมโหวตผมอ่ะ โอ้ยผมไม่เนียนขนาดนั้นเลยเหรอ คือแบบ เกือบชนะแล้วอะ ไม่เป็นไรครับตาแรกไม่ชนะก็ออกจากการแข่งไปเลย ตาสอง ในเมื่อผมโดนโหวตออกง่ายสักขนาดนี้นะ ก็โจ๊กเกอร์อะไรกัน โจ๊กเกอร์ถ้าโดนโหวตออกนี่ผมขอบคุณมากนะครับ แป๊บนึงก่อนเอาใหม่เอาใหม่เข้าเกมใหม่จะขี้แฮง เข้ามาเลย ซุปเปอร์สับ จะมีพวกคนโง่โหวตผมออกหรือเปล่าถ้ามีนี่ผมขอขอบพระคุณเลย นี่มาทำไมมันโหลดไม่ได้ แฮงเหรอ แฮงเฉย กดอะไรไม่ได้นอกจากกดออกครับ เอาไหมลองเข้าอีกรอบเผื่อจะได้ ซุปเปอร์ซาร์มานี่ซุปเปอร์ซาร์ นี่นะ บทบาทผู้เชี่ยวชาญก็ได้ มาดูผมจะถูกโหวตออกได้ไหม เอ้ยเดี๋ยว หรือผมจะกลับไปเล่นโหมดธรรมดาดีโหมดธรรมดาดีกว่า นี่ไง อยากเป็นโจ๊กเกอร์อะอยากเป็นโจ๊กเกอร์อะผมจะได้เอาหัวโมงทุกคน Yo yo what's up <laughs> Yo โมงไปดิ โมงไปด้วยใจห้าวหาญ Yo อะ yo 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 what's up what's up คนสุดท้ายทำไมไม่เข้าสักทีเนี่ย โอ้มาแล้ว8 7 6 5 4 3 2 1โหยผมเป็นผู้เล่นดาวเด่นหาฟู เฮ้ยหมอผีเฉยเลย
คุณวิ่งหนีไปได้นะ
ไม่เป็นไร เราจะปล่อยคำสาปเอง อย่างแรกเลย ทำลายนี่ก่อนเอาอาหารก่อน นี่ก็จะมาจุกกันอยู่ตรงนี้ พอจุกกันแบบนี้ก็สาปแช่งไปก็ไม่มีใครรู้แล้ว เว้ยเว้ย เฮ้ย อันนี้มีหมอเปล่า มีด้วย Dead Body Report ทุกคนครับ มีคนตุยถึง2คนด้วยกันครับ รอบนี้ นี่ ข้ามครับทุกคน ข้าม ข้ามนะ อย่าโหวตใคร ข้าม ข้าม ข้ามเดี๋ยวนี้ ข้าม อย่าโหวตมั่ว ข้าม อย่าโหวตมั่ว ข้าม ข้าม ทุกคนข้าม ทุกคนข้าม อย่าเลย อย่าเลย ข้าม ข้าม ว่า ข้ามทุกคน โอเค ยังร่วมกันอยู่ จะเป็นไงดีนะ ตานี้เราจะโหวตฆาตกรออกได้เมื่อไหร่นะ หมอตอนนี้ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือตายไปแล้วนะครับ ผมควรจะตอกบัตรก่อนนะ ตอกบัตร ไม่ได้ตอกจริงหรอก มานี่ มานี่ ตามมา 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 โหย สีน้ำเงินอยู่ด้วย ผมขอไม่นะ ขอไม่เล่นนะ ไม่ไป ไม่ไป ขอข้ามแล้วกัน การเดือดท่อข้าม มา ผมดูกันว่าผมจะเนียนเปล่า กันค่ะ โอ้ย Dead Body Report คือผมจะพูดน้อยนะครับ โอเค เป็นไงบ้าง เจอศพที่ไหนครับ เจอศพที่ไหน ทุกคนเจอศพที่ไหน ผมขออนุญาตสคริปต์นะครับทุกคน เดี๋ยวพูดน้อยๆ เอ๊ะ FC ทุกคน ผมจะบอกข้าม อย่าโหวตมั่ว เพราะตอนนี้ผมไม่รู้อะไรเลยว่าใครเป็นฆาตกร จริงๆนะ แต่ผมรู้สึกว่านะ แบบคนตายเยอะเลยอะรอบเนี้ย กดไลค์ทำไม ไลค์ให้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะมี quest อยู่ที่ห้องเก็บของกับไฟฟ้าแล้วก็ห้องควบคุมหลักครับ ทุกคนยังข้ามกันอยู่นะ คือตอนนี้มันยังไม่มีข้อมูลนะทุกคนก็ต้องข้ามมันก่อน โอเค มาทำอะไรก่อน สร้างความบริสุทธิ์ใจสร้างความบริสุทธิ์ใจ1 3 3 1 3 1 3 3 5 8 คนปิดทำไม เดี๋ยวผมดับไฟดีกว่า ไม่ธรรมดา ว่าต้อง ไฟ เราวิ่งมาจากทางคลัง โอเค หมอมากหมอมาก ผมจะตามหมอให้ทุกคนนะครับ แต่ว่าสีแดงโหวตเฉยเลย ผมแบบ ตอนนี้มีหมอ อย่าเพิ่งรายงานศพนะ รอหมอชุบก่อน สีแดงน่าสงสัย report ไม่รอหมอนี่ฆาตกรชัวร์เลย เค ต่อครับ 680 4 8 ปาดตรงหน้าเลย ฮ่าฮ่า ปาดแตก ฮึ่มฮึ่ม
ให้เวทมนต์กัดกิน ให้เวทมนต์กัดกินคุณ
ฮึ่มฮึ่ม โหวตตัดเลยไม่ใครอยากรู้ความจริง โอ้ยอีพี่ เธอ รับรางวัลก่อนครับ 1,500นี่นางฟ้า ร้านค้ามาสปาสปานะ 6,000ใช่ไหม ช่วงนี้ผมชอบตัวแฝง ผมว่าผมเก็บนักต้มตุ๋นดีกว่า นักต้มตุ๋นเนื้อสบายอะดี แล้วลูกเรือตัวไหนน่าสนใจบ้างนะ ผู้กล้าหาญก็น่าสนใจ
Light is the legacy of our bonds.
เพื่อที่ถูก
Light is the legacy of our bonds.
It will be passed down,
It will be passed down, shining ever brightly.
shining ever brightly.
ผู้กล้าหาญเองนี่ก็ดีเหมือนกันแฮะ ใช้แบบนี้นี่เอง แล้วตัวของ นี่นะ ตัวของพัสดีอะ
คุณจะอยู่ในกรงหรือจะไปอยู่ที่อื่นล่ะ
คุณจะอยู่ในกรงหรือจะไปอยู่ที่อื่นล่ะ
พัสดีนี่คือแบบนี้นี่เอง โรที่น่าสนใจก็มีเพียบเลยแฮะทุกคน ผู้กล้าหาญนี่เป็นลูกเรือที่ โหดสุด
This was the best sword in all village.
เลย
This was the best sword in all
But it got retired from
บายครับ FC
village.
adventuring.
ทุกคนวันนี้จบคลิปแล้วนะทุกคน
But it got retired from adventuring.
วันนี้ผมว่าเนียนแหละไม่มีใครจับได้จริงๆเหรอเนี่ยแบ๊ะแบ๊ะทุกคนโคตรเนียนอะ GG easy แบ๊ะแบ๊ะ